สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียหมาพาล้มโต๊ะเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรายังอยู่กันที่ทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้ทุกๆวันเช่นเคยนะครับเฮียหมายังคงจัดหนักจัดเต็มมาฝากวันละ สี่ คู่เหมือนเดิมครับ สี่ คู่นี้ครับมีคู่ไหนทีมไหนน่าเชียร์น่าสนใจกันบ้างครับไปติดตามกันเลยแล้วกันนะครับไปกันที่คู่แรกครับคู่แรกนะครับลีดส์ยูไนเต็ดพบกับชูสบิลลี่ครับคู่นี้ลีดส์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้ทางด้านของอีลันเมเซียครับ ขึ้นมาที่แผงกองหลังครับแบ็คขวาเป็นทางด้านของลุคไอลิง คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับลีโอฮอลเล่ยืนกับทางด้านของปาสคาลสตูจิกครับในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นเลียมคูเปอร์ ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์นะครับคุมจังหวะเกมสองคนครับอีธานเอ็มพาดูยืนกับทางด้านของอาชีเกรครับ สามมิดฟิลด์ในแนวรุกนะครับริมเส้นฝั่งขวาใช้ทางด้านของหลุยส์ซินิเทล่าริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นแดเนียลเจมส์ครับ ในขณะที่เพย์เมเกอร์นะครับใช้ทางด้านของไคเซนซิโอซัมเมอร์วิลครับหน้าเป้ายังคงเป็นวินเฟดเอนกอนโตครับไปดู สิบเอ็ด ตัวเล่นของทีมเยือนอย่างชูสบิลลี่ทาวกันบ้างนะครับ สาม ห้า สอง ของชูสบิลลี่ครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของมาโกมาโลซี่ กองหลังทั้งสามคนนะครับมอร์แกนฟีนี่ยืนกับทางด้านของทอมฟรานาแกนครับและอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นทางด้านของโจเซฟแอนเดอร์สัน ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์นะครับริมเส้นฝั่งขวาครับเป็นทางด้านของคาร์วินเชสเตอร์ มิดฟิลด์ตัวกลางสามคนครับไทเลอร์เพอร์ลี่โนฮันเคเนตครับและอีกหนึ่งคนเป็นทางด้านของทอมไบลิสครับในขณะที่วิงแบ็กด้านฝั่งซ้ายใช้จอร์แดนชิปลีย์ สองกองหน้านะครับเป็นทางด้านของไลอันโบแมนยืนกับทางด้านของดานิเอลอุนโดครับไปดูอันดับตารางคะแนนปัจจุบันของทั้งสองทีมนะครับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับปัจจุบันนะครับเล่นเกมลีกมาหนึ่งเกมนะครับอยู่ในอันดับที่สิบของแชมเปี้ยนชิพนะครับเสมอมาในเกมแรกครับในขณะที่ชูสบิลลี่ทาวน์นะครับอยู่ในอันดับที่เก้าของลีกวันนะครับเล่นมาหนึ่งเกมชนะมานะครับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยผลงานในบ้านของเขาก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ทีเดียวก็อุ่นเครื่องที่ผ่านมาก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าเขาเป็นทีมแกร่งที่ร่วงมาอยู่แชมเปี้ยนชิพนั่นเองครับคู่นี้นะครับพบเจอกันมานะครับหนึ่งครั้งถูกบันทึกไว้นะครับเป็นลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะมาได้นะครับในปี สองพันสิบสอง ครับ ผลงานหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับลีดส์ยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านนะครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามครับในขณะที่ชูสบิลลี่ทาวน์ทีมเยือนครับหกเกมล่าสุดเขาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปสองครับเพื่อนๆครับคู่นี้ดูเกรดดูดีกรีดูต่างกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับลีดส์ยูไนเต็ดแน่นอนครับฤดูกาลปัจจุบันลงมาอยู่ในแชมเปี้ยนชิพก็จริงครับแต่เขาก็เพิ่งร่วงมาจากพรีเมียร์ลีกครับในขณะที่ฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังดูเหนียวแน่นพอจะไว้ใจได้ครับในขณะที่ชูสบิลลี่ทาวน์ครับในระดับเดียวกับเขาอ่ะเขาสู้ได้นะครับแต่ว่าเขามาเจอทีมแกร่งอย่างลีดเนี่ยที่มันเกรดที่มันสูงกว่าเขาเนี่ยเขาจะต้านทานลำบากครับเกมนี้มาเป็นเกมเยือนนะครับดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเข้าทางลีดส์ยูไนเต็ดแล้วเหลือเกินครับทิศทางดูลีดมาดูเหนือกว่าพอสมควรเลยทีเดียวครับแต่เฮียเชื่อว่ายิงขาดได้ไม่น่ายากจนเกินไปนะครับลีดส์ยูไนเต็ดสองเม็ดมีครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ลีดส์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านไปได้เลยนะครับไปที่คู่ที่สองครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นเดียวกันนะครับวิมเบิลดันพบกับโคเวนทรีซิตี้ครับวิมเบิลดันเจ้าบ้านครับเล่นระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูใช้อเล็กซ์บัส แผงกองหลังทั้งสี่คนนะครับแบ็คขวาเป็นไอแซคโอกอนเดเล่ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับโจลุยส์ยิงกับทางด้านของอเล็กซ์เพียสครับในขณะที่แบ็กซ้ายเป็นไลอันจอห์นสัน ขึ้นมาที่แผงกองกลางนะครับ ปีกขวาเป็นทางด้านของเจมส์ซีรี มิดฟิลด์คู่กลางครับเจคลีเวสยิงกับทางด้านของอามานี่ลิเทิลครับในขณะที่ปีกซ้ายเป็นจอสเนฟวิล สองกองหน้าครับเป็นทางด้านของจอสเดวิสันยิงกับทางด้านของโอมาบากิลครับไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทีมเยือนอย่างโคเวนทรีซิตี้กันบ้างนะครับ สาม สี่ สาม ของโคเวนทรีครับผู้รักษาประตูเป็นเบนวิลสัน กองหลังทั้ง สาม คนครับบ๊อบบี้โทมัสยิงกับทางด้านของไคเล่แม็กเฟเซนอีกหนึ่งคนเป็นด้านของโจเอลลิทิบิลี่ครับ ขึ้นมาที่แผงกองกลางนะครับ ริมเส้นทางด้านฝั่งขวาเป็นจอสเอลเซสครับ มิดฟิลด์คู่กลางเป็นกุสตาโวฮาเมอร์ยิงกับทางด้านของเบนชาร์ปในขณะที่แบ็คริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับเป็นเจดาซิวา สามแนวรุกนะครับ เหลืออย่างด้านทางทางด้านฝั่งขวานะครับเป็นคาซี่พาลเมอร์ครับฝั่งซ้ายใช้แมตต์กอร์เดน หน้าเป้าเป็นเอลิสซิมส์ครับอันดับตารางคะแนนปัจจุบันของทั้งสองทีมนะครับวิมเบิลดันนะครับเจ้าบ้านนะครับอยู่ในลีกทูนะครับปัจจุบันอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับอย่าง เกมนี้นะครับเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการนะครับเพราะฤดูกาลของลีกทูยังไม่เปิดนะครับฤดูกาลที่แล้ววิมเบิลดันจบในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับในขณะที่โคเวนทรีซิตี้ครับเล่นเกมลีกของแชมเปี้ยนชิพมาหนึ่งเกมนะครับแพ้มาหนึ่งเกมนะครับอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับคู่นี้พบเจอกันมานะครับถูกบันทึกไว้ หก เกมครับเสมอกัน สี่ เกมครับและเป็นโคเวนทรีทีมเยือนเอาชนะได้บ้าง สอง เกมนะครับ ผลงาน หก นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีมครับวิมเบิลดันครับหกเกมล่าสุดเขาชนะ สาม เสมอ สาม ไม่แพ้ใครครับยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับในขณะที่โคเวนทรีซิตี้ทีมเยือนครับชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับจาก หก เกมล่าสุดครับเพื่อนๆครับคู่นี้ฟอร์มหลังๆถือว่า พอใช้ได้กันทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับวิมเบิลดันเล่นในบ้านก็ดูแข็งแกร่งครับในขณะที่โคเวนทรีเนี่ยดูเกรดดีกว่านะครับอยู่ลีกสูงกว่านะครับผลงานหลังๆก็ใช้ได้ครับทิศทางดูโคเวนทรีทีมเยือนดูดูดีกว่าประมาณนึงเลยทีเดียวครับเพื่อนๆครับยังถือว่าน่าเชียร์ครับโคเวนทรีครับเพราะดูว่าเอ่อดีกรีเนี่ยดูดีกว่าวิมเบิลดันประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับเชียร์ทีมเยือนโคเวนทรีได้ครับมั่นใจนะครับว่าจะบุกมาเอาชนะวิมเบิลดันได้ไม่ยากจนเกินไปครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่โคเวนทรีซิตี้ทีมเยือนแล้วกันครับ ไปที่คู่ที่สามครับอิปสวิชทาวน์พบกับบริสตอลโรเวอร์ครับคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นเดียวกันนะครับอิปสวิชทาวน์เจ้าบ้านครับเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูใช้ทางด้านของวาชาฟไฮกี้ กองหลังทั้งสี่คนนะครับแบ็คขวาเป็นทางด้านของจานอยโดนาเคียนครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับคาเมลอนเบอร์เกสยืนกับทางด้านของลูควูฟเฟนเดนในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นทางด้านของลีฟเดวิสครับ มิดฟิลด์คุมจังหวะเกมสองคนครับแซมมอยซี่ยืนกับทางด้านของมัสซิโมลวนโก้ครับ ในขณะที่มิดฟิลด์ในแนวรุกครับริมเส้นฝั่งขวาเป็นเวสเบิร์นริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นนาธานบรอดเฮดครับ มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นคอนอร์แชปลินครับในขณะที่หน้าเป้าใช้จอร์จฮีสครับไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทีมเยือนอย่างบริสตอลโรเวอร์กันบ้างครับ สี่ สี่ สอง ของบริสตอลโรเวอร์ครับผู้รักษาประตูเป็นแมทธิวค็อก กองหลังทั้งสี่คนนะครับแบ็คขวาเป็นทางด้านของลูก้าโฮลครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเจมส์วิลสันยืนกับทางด้านของเจมส์คอนอลลี่ครับในขณะที่แบ็กซ้ายเป็นลิวิสกอร์ดอน ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์นะครับปีกขวาเป็นลุคโทมัสครับ มิดฟิลด์คู่กลางเป็นแกลนวอร์ดยืนกับทางด้านของแซมฟิลลี่ครับในขณะที่ปีกซ้ายเป็นอารอนคอลลินส์คู่กองหน้าใช้ทางด้านของเจวานี่บราวน์ยืนกับทางด้านของจอห์นมาร์กวิสครับไปดูอันดับตารางคะแนนปัจจุบันของทั้งสองทีมครับอิปสวิชทาวน์นะครับเล่นเกมลีกมาหนึ่งเกมนะครับแชมเปี้ยนชิพเปิดฤดูกาลและเขาชนะมาได้นะครับเขาอยู่ในอันดับที่แปดนะครับในขณะที่บริสตอลโรเวอร์ครับอยู่ในลีกวันนะครับอันดับสิบสามครับเล่นมาหนึ่งเกมเสมอมาหนึ่งเกมครับคู่นี้นะครับพบเจอกันมานะครับเจ็ดเกมถูกบันทึกไว้อิปสวิชทาวน์เจ้าบ้านดีกว่าชัดเจนชนะถึงห้าครับเสมอกันหนึ่งและเป็นบริสตอลโรเวอร์เอาชนะได้บ้างหนึ่งเกมครับ ผลงานหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับอิปสวิชทาวน์ครับหกเกมล่าสุดของเขาครับชนะสองเสมอสองแพ้ไปสองนะครับในขณะที่บริสตอลโรเวอร์ครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะสามเสมอสองแพ้ไปหนึ่งครับ เพื่อนๆครับคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์ดูดีกว่าประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับเพราะอยู่ในดิวิชั่นที่สูงกว่านะครับทิศทางก็ยังดูว่าน่าเชียร์ครับดูได้เปรียบกว่าทุกทางเลยทีเดียวครับยังเชื่อว่ายิงขาดเนี่ยไม่น่าเป็นโจทย์ยากจนเกินไปสำหรับอิปสวิชทาวน์เจ้าบ้านนะครับยังมองว่าอิปสวิชทาวน์นะดูแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องครับฤดูกาลที่แล้วพบเจอกันมานะครับอิปสวิชทาวน์ก็ทำผลงานได้ดีกว่านะครับแต่ฤดูกาลนี้อิปสวิชทาวน์หนีครับเลื่อนชั้นมาสู่แชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับในขณะที่บริสตอลโรเวอร์ยังคงอยู่ที่ลีกวันนะครับเจ้าบ้านดีกว่าทุกทางครับเพื่อนๆครับเชียร์ได้ครับขอเลือกเชียร์ที่อิปสวิชทาวน์เจ้าบ้านได้เลยนะครับ ไปที่คู่ปิดท้ายค่ำคืนนี้ครับคู่นี้ตีสองตรงนะครับเบอร์ตันอัลเบียนครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับเบอร์ตันอัลเบียนเจ้าบ้านครับเล่นระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับผู้รักษาประตูใช้ทางด้านของจามาลแบล็กแมนครับ กองหลังทั้งสามคนจอห์นเบนฟอร์ดยืนกับทางด้านของแซมฮิลส์ครับอีกหนึ่งคนเป็นจัสเปอร์มูน ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์นะครับริมเส้นฝั่งขวาใช้ทอมฮาร์เมอร์ มิดฟิลด์คู่กลางครับโจโพเวลยืนกับทางด้านของลาคิมฮาร์เปอร์ครับในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นสตีฟเซตดันครับ มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนมาร์คเฮมส์ยืนกับทางด้านของจอสกอร์ดอนครับหน้าเป้าเป็นโคลสต็อกตันไปดูทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับทีมแกร่งนะครับจากแชมเปี้ยนชิพนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของแมสเฮเมอร์เซนครับ กองหลังทั้งสี่คนแบ็คขวาเป็นทางด้านของวัลฟอสครับคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟจานิกเวสเตอร์กาสยืนกับทางด้านของคาร์ลัมดอยส์ครับในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นลิคาโดเปเรล่า ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์นะครับทั้งสามคนครับวินเฟรดเอนดิดี้ครับยืนกับทางด้านของแฮร์รี่วิงส์อีกหนึ่งคนเป็นทางด้านของเคแมนดูสบิลลี่ฮอลครับ สามแนวรุกนะครับอยู่ริมเส้นด้านฝั่งขวาเป็นทางด้านของสตีฟี่มาวิดีดี ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของแคสซี่แมคเคเทียครับหน้าเป้ายังคงเป็นจอมเก๋าอย่างเจมี่วาร์ดี้อยู่ครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันของทั้งสองทีมครับเบอร์ตันอัลเบียนครับอยู่ในลีกวันนะครับฤดูกาลนี้เล่นมาหนึ่งเกมครับแพ้มาในเกมแรกครับอันดับเขาอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ครับเล่นมาหนึ่งเกมแชมเปี้ยนชิพนะครับชนะมาหนึ่งเกมอยู่ครับอยู่ในอันดับที่เจ็ดครับ คู่นี้พบเจอกันมานะครับถูกบันทึกไว้ เจ็ด เกมครับเลสเตอร์ทีมเยือนชนะได้ สี่ เกมครับเสมอกัน หนึ่ง และเป็นเบอร์ตันอัลเบียนเอาชนะได้บ้าง สอง เกมครับผลงาน หก นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีมครับเบอร์ตันอัลเบียนครับหก เกมล่าสุดเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สาม ครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ครับหกเกมล่าสุดเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับเลสเตอร์ครับเพื่อนๆครับคู่นี้ครับทิศทางน่ะ เทไปทางเลสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับกำลังน่าเชียร์ครับเพื่อนๆครับเพราะว่าเลสเตอร์เนี่ยทีมแกร่งอยู่แล้วครับทีมระดับพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วครับเพียงแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาทำผลงานไม่ดีนะครับตกชั้นมาสู่แชมเปี้ยนชิพนะครับแต่ว่าพอเขามาอยู่แชมเปี้ยนชิพเนี่ยเขาเลยดูเหนือกว่าในหลายๆทีมเลยทีเดียวครับประกอบกับเกมนี้มาเล่นเกมฟุตบอลถ้วยนะครับเบอร์ตันเจ้าบ้านครับอันดับ เป็นรองกว่ากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับดิวิชั่นก็ต่ำกว่านะครับเพื่อนๆครับเลสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่าทุกทางครับบุกมาเอาชนะเบอร์ตันได้อย่างแน่นอนครับและบุกมายิงขาดด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เลสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนได้เลยนะครับครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียหมาพาล้มโต๊ะตลอดนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับตอนนี้เรามีกลุ่มนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันนะครับรวมทั้งทั้งเต็งทั้งสเต็ปนะครับฝากเพื่อนๆครับกดติดตามไปด้วยแล้วกันครับตามลิงก์ที่ปักหมุดหรือว่าลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ครับมาเป็นเพื่อนกันครับที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ นะครับย้ำอีกสักหนึ่งครั้งครับ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ นะครับวันนี้หมดเวลาของเฮียหมาแล้วครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ